เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งที่นครศรีธรรมราชนะครับก็ไปขอความช่วยเหลือ พาณิชย์จังหวัดที่เมืองคอนนะครับว่าช่วยให้ดูแลปัญหาราคากุ้งที่ตกต่ำหน่อยหนึ่งนะครับลงพื้นที่ไปสะท้อนปัญหาพร้อมกับน้อยสุนิสาแสงระวีครับ
จากกรณีที่เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งได้รับความเดือดร้อนจากราคากุ้งตกต่ำทำให้เกษตรกรขาดทุนจึงได้รวมตัวกันเข้าร้องขอความช่วยเหลือจากพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชและมีหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยกันหาทางออกค่ะ
ต่อซึ่งคือเนี่ยกลุ่มมันลุดหมดเลย
จังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกับกรมการค้าภายในลงพื้นที่ติดตามโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเนื่องจากราคาตกต่ำค่ะ ที่สหกรณ์ผู้เลี้ยงกุ้งลุ่มน้ำปากพนังอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มีหน่วยงานกรมการค้าภายในและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เข้ามาตรวจโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งของกรมการค้าภายในมีนายคันชิตเขมารักษ์นายกสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยให้การต้อนรับและเล่าให้เราฟังค่ะว่าหลังจากได้ยื่นร้องขอความช่วยเหลือไปหน่วยงานก็ได้เข้ามาช่วยนายคันชิตบอกว่าการช่วยเหลือในครั้งนี้ก็พอแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เท่านั้นค่ะ
ก็เป็นโครงการที่จะช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าได้นะครับ เพียงแต่ว่าการที่จะแก้ปัญหาระยะยาวก็ต้องหาแนวทางมาตรการอื่นๆควบคู่กันไปด้วยครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายไตรรัตน์ชัยรัตน์กล่าวว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชถือเป็นแหล่งผลิตกุ้งที่สำคัญของประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนกับกลุ่มประมงถึง สองพันแปดร้อย รายมีพื้นที่เลี้ยงกุ้งกว่า สองหมื่นแปดพัน ไร่คาดว่าจะมีกุ้งออกสู่ตลาดกว่า สามพัน ตันทำให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากว่าการต้องการการบริโภคน้อยลงและการส่งออกก็ต้องลดลงทำให้กุ้งที่มีอยู่ออกมาล้นตลาดค่ะ
จากระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ยก็ประสบปัญหา นะครับราคากุ้งตกต่ำ นะครับเนื่องจากว่าระบบเนื่องจากว่าสถานการณ์ของเศรษฐกิจนะครับความต้องการการบริโภคเนี่ย ก็น้อยลงนะครับการส่งออกก็น้อยลงนะครับและก็เรื่องของ ต้นทุนที่สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารกุ้งหรือหรือเคมีภัณฑ์
นายอุดมศรีสมทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายในที่วันนี้ลงพื้นที่มาติดตามการรวบรวมและกระจายกุ้งบอกว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาราคากุ้งปรับตัวลดลงอย่างมากจากการชะลอคำสั่งซื้อจากประเทศส่งออกสำคัญได้แก่สหรัฐอเมริกาจีนและญี่ปุ่นอย่างไรก็ตามกรมการค้าภายในดำเนินโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เพื่อดำเนินการเชื่อมโยงการจำหน่ายกุ้งภายในประเทศ เป้าหมาย ห้าพัน ตัน โดยจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทค่ะ
จากการติดตามสถานการณ์ก็ปรากฏว่าเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนหลายจังหวัดนะครับก็มีการยื่นข้อร้องเรียนไป ผ่านทางชิปบอร์ดนะครับแล้วก็ทางชิปบอร์ดก็พิจารณาปัญหาของเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนดังกล่าวก็ปรากฏว่า ราคาที่เกษตรกรได้รับในสถานการณ์นั้นนะครับก็ราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนอยู่นะครับก็เสนอให้ทางกรมการค้าภายในนะครับจะทำโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะครับโดยลักษณะโครงการก็เช่นเดียวกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับปัจจุบันนี้ก็ ทุกจังหวัดนะครับก็เริ่มดำเนินการแล้วนะครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชถือเป็นจังหวัดแรกที่เปิดรับสมัครผู้รวบรวมและกระจายกุ้งที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรอันเนื่องมาจากผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัดโดยมีเกษตรกรเข้าร่วม สามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายกำหนดซื้อขายกุ้งระหว่างวันที่ สิบ กรกฎาคมถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพสุนิสาแสงระวี ห้าอาสาเพื่อประชาชนรายงาน
มา
มากินกุ้งขาวปากพนัง สด อร่อย ร้อยจาก